ลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา
เคลียร์ก่อนไปบอกใครไปบอกไปพูดกับใครว่าเออจะคบเป็นแฟนไหมผู้ชายคนนั้นคือ
ค่ะ ลานา ก็คือสามีคนปัจจุบันนี่แหละค่ะ
อ๋อ
เปิดประเด็นเลยนะคะคือหนึ่งเราไม่เคยมีแฟน
ค่ะ
ค่ะ
สองเราก็ไม่อยากแบบว่าอกหักรักคุดตอนที่ที่รู้จักกันก็คือพี่ก็เป็นพี่บัณฑิตที่มหาวิทยาลัยตอนที่เข้าไปเอ่อเรียนปีแรกพี่บัณฑิตก็ยังมาที่คณะอยู่มาทำกิจกรรมเพื่อนก็บอกว่าคนพี่คนนี้น่ารักนิสัยดีก็จะแบบว่าได้พูดคุยกันค่ะแล้วก็ถามเขาไปเลยค่ะว่าคือถ้าพี่จะบอกว่าเป็นพี่น้องในคณะก็เป็นพี่น้องกันนะเพราะยังไม่ได้คิดอะไรเกิน
ได้รู้จักกัน
ค่ะ
เลย
อืม
แต่ถ้าอยากจะเป็นแฟน
ก็ต้องบอกว่าเป็นแฟน
สถานะใช่สถานะของการเป็นแฟนคือไปทานข้าวด้วยกันไปดูหนังไป
ชัดเจน ค่ะ
ค่ะ
นู่นนี่นั่นสองต่อสองก็คือนี่คือแฟนแต่ถ้าเป็นพี่น้องเอ้าคุณจะมากินข้าวด้วยกันสองคนมันจะใช่พี่น้องเหรอ
อืม
อ่
อ่าก็ดูไม่ดีกับ
อ่า ใช
า
เราด้วย
เป็นคน่ตรงๆนะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็บอกมาเลยว่าเธอจะคบเราแบบไหน
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ ก็เลยคุยกัน จะคบกันแบบไหนพี่เขาก็บอกว่าเออก็ก็คบกันแบบแฟนก็ลองคบกันแบบแฟนเลยจะไม่แบบว่าพี่น้องอะไรกันอย่างเงี้ยเขาคบกัน
อ่า
อ่า
แฟนก็เลยคบกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมาค่ะ
โอ้โห
อื มกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ได้นางสาวไทยหนึ่งปีใช่ไหมคะก็เราไปหนึ่งปีแล้วก็ยี่สิบสองปีค่ะ
แต่เห็นบอกว่าหลังจากคบกันเป็นแฟนได้ไม่ถึงปีเนี่ยพี่เขาก็บินไปเรียนต่อที่เมืองนอกเกือบห้าปี
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนั้นทำยังไงคะที่ทำให้แบบว่ารักแท้ไม่แพ้ระยะทาง
อุ้ยนานอ่ะ
อืม
ก็เขียนจดหมายคุยกัน
ยัง
ไม่มี
ไอ้เนาะ
ไม่มี
ไลน์
ไม่มี
ใช
เหมือนทุกวันนี้
ไลน์
่ใช่แล้วก็ค่าโทรศัพท์ก็แพงค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ละค่ะเอ่อเขียนจดหมายกลับมาตอนคบกันได้ประมาณหกปีค่ะ
อืม
พอปีที่เจ็ดก็แต่งงานอ่ะ
แต่งงานอ่ะพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยคือผู้ชายคนนี้เป็นแฟนคนแรกคนเดียวเลยที่แต่งงาน
อืม
ค่ะ
วิเหมือนพี่ตั๊กเลยอะค่ะพี่ตั๊กกับพี่นุ้ยเขาก็แฟนคนแรกเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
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 เป็นแต่ว่ายังไม่เป็นคนสุดท้ายนะคะ
แต่ว่าบางคนนะคะเขาก็บอกว่าประสบการณ์ความรักน้อยมากเพราะว่ามีแฟนมาแค่คนเดียวพี่ออนคิดว่ายังไงคะ
อืม
มันก็อาจจะเป็นแค่ข้อด้อยคือหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่เคยประสบปัญหาเรื่องของถ้า
ผิดหวัง
ผู้ชาย
เจอแบบ
อกหัก
อ่ะ
นี้
อะไรอย่างนี้เนอะ
ผิดหวังอกหักแล้วจะทำยังไงอะไรไง
เจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม
แต่คือเราก็เห็นเพื่อนนะคะในระหว่างที่เราเรียนมัธยมหรือ
อืม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยเราก็จะเห็นว่าการที่เพื่อนเรามีปัญหาชีวิตความรักอะไรเงี้ยมันจะต้องมีวิธีการแก้ไขอย่างไรอันดับแรกเลยคือเราต้องดูตัวเราก่อนว่าเรามีข้อบกพร่องตรงไหน
ค่ะ
แล้วเราจะแก้ไขได้ไหมก็คุยกับสามีด้วยว่า เราแต่งงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วอันไหนที่เราควรจะแก้ไขไหมให้
อืม
ให้มันแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันจะกลับบ้านกี่โมงจะไปไหนไหมวันที่ทำงานกลับบ้านดึกไหมดึกก็คือดึกไม่ไม่เซาซีต่อ
อ่า ไม่ได้จิกไม่ได้โทร
ไม่โทร
เลยใช่ไม่ได้จิก
จิก
ตามว่าอยู่ไหน
ใช
พอน้องออนน้องออ่นพอแต่งงานกันแล้วมันเปิดใจคุยทุก
แล้ว
ค่ะ
เรื่องไหม
ทุกเรื่องค่ะทุกเรื่องอย่างบางทีเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องงานเขาก็จะถามเราทำอย่างงู้นอย่างนี้ดีไหมเรามีปัญหาเรื่องงานเราก็จะถาม
อืม
อืม
บางทีมีปัญหาเรื่องของครอบครัวบ้านน้องออนอ่ะ ญาติเยอะเราก็จะบอกเนี่ยพี่คนนี้มีนี่นู่นนี่นั่นก็จะมาคุยกับเขาเขาก็จะเล่าเล่าเขามีเขาก็จะมาคุยเหมือนกันว่าตอนนี้พี่คนนี้ก็มีปัญหานะอะไรอย่าง
อืม
ผัวเมียกันก็คุยกันทุกเรื่องเนาะ
เงี้ยช่วยอ่ะใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดเปิดใจคุยกันแล้วทุกเรื่องเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเราควรทำไง
แก้ปัญหายังไง
คือถ้าคิดเห็นไม่ตรงกันเราก็จะบอกว่า
อ่า
ตอนนี้เราเราคุยกันเรื่องอะไรก่อนอ่าคุยกันเอาประเด็นให้มันชัดเจนว่าเป็นเรื่องนี้นะ สมมติว่าคุยว่าเออทำไมน้องออนเนี่ยใช้เงินมากเลยตอนนี้อะไรเงี้ยก็จะเอาแค่นี้จะไม่ปรามว่าเห็นไหมบอกแล้วมีรู้เรื่องไปคุยเรื่องงานต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คุยแค่เรื่องที่กำลัง
อย่าไปขุดนู่นนี่
อย่าเอาประเด็นหลายๆประเด็นมารวม
จะให้มันจบตรงนี้ มา
มารวมกัน
มารวมกันไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าทุกเรื่องมาสะสมแล้วมันจะ
กัน
สะสมไปเรื่องใหญ่
ทำให้แบบ เรื่องใหญ่ใ
กลายเป็นเรื่องใหญ่
อยู่กันเป็นสามีภรรยาอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนเพื่อนไหม
ช่ ค่ะ
ไปไหนไปกันกินเหล้าเมาน้องออนขับรถให้
คือน้องออนอ่ะคือน้องออนไม่ดื่มใช่ไหมคะแต่ว่าน้องออนก็จะบอกสามีว่าคือตั้งแต่ตอนที่ไม่มีไม่มีลูกแล้วก็คือดื่มได้แล้วก็ถ้าคิดว่าจะเมา
เอ้าเอ้าเอ้า ดื่มได้นะ ให้บอก
ให้บอกน้องออนก็จะไปรับมาหรือไม่งั้นก็จะไปนั่งเฝ้าเลยแล้วก็ขับรถกลับใช่แต่พอมีลูกก็จะบอกว่าถ้าเมาหรือว่าขับรถไม่ไหวจอดรถทิ้งไว้แล้วนั่งแท็กซี่กลับบ้านนะ
ไปเป็นเพื่อนกัน
เออจะเป็นห่วง
หรือให้เพื่อนมาส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีลูกชายน่ารักถึงสองคนเลยชื่อน้องอองรีกับอองตอง
ใช่ ค่ะ
อืม
ชื่อน่ารักเนาะมีความหมายว่ายังไงคะ
ก็คนโตอองรีอ่ะก็คือคุณพ่อเขาชอบดูบอลชอบเธียรี่อองรี
ฟุตบอล อ่
อ่
ค่ะ
า
า
อ๋อ
แล้วก็เออไม่เป็นไรก็อองรีก็ออ่างเหมือนกันด้วยกับ
อ่าเออ
อ่า
ชื่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ่า
ส่วนอองตองก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาชื่อแบบว่าออ่างเหมือนเดิมนะ
อ่า
อ่า
ก็เป็นอองตองเป็นภาษาเหนือแปลว่าหน้าตาหมดจดอองตอง
ตอนนี้น้องๆกี่ขวบแล้วคะลูกชายของพี่ออนทั้งสองคน
คนโตคนโตปีนี้สิบขวบค่ะคนเล็กก็จะแปดขวบค่ะคนเล็กอ่ะถ้าแม่ไม่นอนกอดนะเขาจะงอนแม่มีวันหนึ่งก็ลองใจ
อ๋อ
อืม
แม่ขอไปนอนกอดพ่อหน่อยนะแบบประมาณงอนอ่ะไปเลยคุณแม่จะไปก็ไปเลยให้อองตองนอนเหงาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือนอนด้วยกันสี่คนนะพ่อแม่ลูกเพราะในความรู้สึกของน้องออนเดี๋ยวเด็กโตขึ้น
เออ
เขาก็ต้อง
เขาก็จะ
เขา
แยก
แยกไปเองตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่ต้องกอบโกยค่ะการกอดการหอมการบอกรักกันเนี่ยมันคือการที่ทำให้เติมเต็มพลังชีวิตให้กับลูกด้วย
ต้องอยากแยกเอง
อืมจริง
เพราะลูกเนี่ยจะจะได้วัคซีนตัวนี้ไปจนเขาโตด้วยค่ะ
น้องออนสอนลูกยัง
อืมความรักความอบอุ่น
ให้ความอบอุ่น
ไงบ้างเห็นบอกว่าสอนลูกเนี่ยทำงานบ้งงานบ้านก็อยากสอนคือ
โอ้ย
ให้หมดอยากให้ลูกทำได้
ก็ คือ น้องออนมักจะบอกลูกเสมอว่าเนี่ยตอนที่คุณแม่เด็กๆเนี่ยนะคือบ้านบ้านจนมากคุณตาคุณยายเนี่ยไม่ได้มีแบบว่า
ของเล่นเยอะๆอย่างเงี้ยหรอ
ฟืนไฟหรือว่าอะไรที่มันเป็นแก๊สเป็นนู่นนี่นั่นเราต้องจุดเตาถ่านเตาอะไรฟืนอะไรอย่างนี้เองเนี่ยตอนนี้มันแบบว่าวิวัฒนาการทันสมัยเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ อืม เปลี่ยนไปแล้ว
เรายังต้องช่วยพ่อแม่อย่างบางที น้องออนกวาดบ้านน้องก็จะบอกลูกเนี่ยกวาดบ้านเนี่ยต้องกวาดแบบนี้นะแบบนี้นะพอเขาจับไม่กวาดได้อะไรได้ก็ให้เขาทำคนโตบางทีทานข้าวเสร็จแล้วจานที่แบบมันตกไม่แตกก็ให้เขาทำก็คือ
ฝึกฝึก
ฝึกเขาแล้วก็ยอมรับว่าเออเขาเนี่ยทำได้แล้วนะก็ให้ความมั่นใจเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่าตอนนี้ก็คือช่วยเหลือตัวเอง
ใช
เพื่อวันหนึ่งเขา
่ใช่
พอได้แล้ว
ต้องอยู่ได้
ใช่ใช่ค่ะแล้ว
เห็นอ่อนหวานตะตอนยอน
ดีเนาะ
ค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชมค่ะแม่หญิงแบบนี้เนี่ยมีช่วงกรี๊ดด้วยเหมือนกัน
อ่
ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาดูช่วงกรี๊ด
า อ๋ออ่า
แล้วก็มีเทคนิคทำอาหารอร่อยๆมาให้บรรดาสาวๆช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
โอ้ยกำลังหิวเลยกำลังหิวเลย
เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี